สตาร์เฟเยนูร์ดสารภาพ Liverpool คือทีมในฝันของเขา พร้อมแบะท่าถ้าหากว่ามีโอกาสได้ย้ายทีมไปร่วมทีมในครั้งนี้ เอาแล้วยังไง Liverpool จะเอายังไงดีเปิดเงื่อนไขในการฉีกสัญญาของโรเบน อโมริม เอาแล้วอย่ามองข้ามนะเกรนจอห์นสันและ Liverpool ใส่ชื่อเซาเกตในลิสต์กุนซือใหม่ดีกว่าไหม เมอร์สันให้ทัศนคติเกม Liverpool รับมือกับด้านไบรตันที่แอนฟิลด์คู่แรกในคืนวันอาทิตย์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านเดวิดแฮงโก้นะฮะกองหลังสตาร์ทีมชาติสโลวาเนียของสโมสรเฟเยนูร์ดทีมดังในศึกลีกฮอลแลนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่มีกั๊กบอกว่าตัวของเขาเองนั้นขอสารภาพตามตรงว่าหลงรักสโมสร Liverpool เป็นอย่างมากและถ้ามีโอกาสตัวของเขานั้นก็พร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมด้วยทันทีพร้อมยอมรับนะว่าตัวของเขานั้นรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะที่ได้ยินข่าวในตอนนี้ว่า Liverpool กำลังให้ความสนใจในตัวของเขาเป็นอย่างมากและมีโอกาสที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้พร้อมยืนยันได้ว่าถ้าหากว่าข่าวดังกล่าวนี้เป็นเรื่องจริงมันก็เหมือนกับที่ฝันเป็นจริงเลยก็ว่าได้โดยเดวิดแฮงโก้กองหลังเฟเยนูร์ดยอมรับแบบตรงไปตรงมาบอกว่าตัวของเขานั้นเป็นแฟนบอล Liverpool มาเป็นเวลานานแล้วพร้อมยังเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ว่าทางด้านเอเจนต์ส่วนตัวของเขานั้นก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกับทีมงานของ Liverpool ซึ่งนั่นมันทำให้ตัวของเขานั้นเนื้อเต้นเป็นอย่างมากและถ้าหากว่ามีโอกาสที่ได้ย้ายไปร่วมทีม Liverpool จริงๆและก็ตัวของเขานั้นก็จะคว้าโอกาสดังกล่าวนั้นเอาไว้ทันทีด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยเดวิดแฮงโก้หลังกองหลังไว้ฉกไปรายนี้ก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีสุดในลีกเอเดดิวิชีฮอลแลนด์และนับตั้งแต่ที่ตัวของเขานั้นย้ายจากทางด้านของสปาร์ตาปรากเข้าสู่สโมสรเฟเยนูร์ดเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2022 ตัวของเขานั้นก็ฉายแววความเก่งกาจได้ทันทีทำให้ตอนนี้มีหลายสโมสรในยุโรปนะฮะเริ่มที่จะแสวงหาความสนใจในตัวนักเตะรายนี้หลายทีมแล้วรวมไปถึง Liverpool ที่ถือได้เลยนะว่าเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นรายนี้อยู่ในเวลานี้บทสัมภาษณ์ล่าสุดของเดวิดแฮงโก้มีดังต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากนัดชิงชนะเลิศที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลเมื่อปี 2005 ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กและพ่อแม่ของผมเองก็อนุญาตให้ผมดูเกมนี้จนจบผมเห็นมาร์ตินสคอเชลลงเล่นในเกมนัดนี้และผมก็อยากจะเป็นเหมือนกับเขาทันทีผมยอมรับเลยว่าผมหลงรัก Liverpool ตั้งแต่วันนั้นและหลังจากนั้นผมก็ติดตาม Liverpool มาโดยตลอดและเมื่อผมได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางเป็นนักฟุตบอลอาชีพผมก็มีความฝันเลยนะว่าอยากจะเล่นฟุตบอลให้กับทาง Liverpool ในสักวันหนึ่งแต่ว่าในตอนนี้ผมยังเป็นนักเตะเฟเยนูร์ดอยู่ผมมีสัญญาอยู่กับหลายสโมสรจนถึงปี 2028 ซึ่งมันไม่ง่ายเลยทีเดียวที่ Liverpool จะพาตัวผมไปร่วมทีมด้วย แต่หากว่ามีความเป็นไปได้ที่ผมจะได้รับโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมแล้วล่ะก็ มีเหรอที่ตัวผมเองนั้นปฏิเสธโอกาสดังกล่าวทิ้งไป มันไม่มีทางเลยจริงๆในครั้งนี้นั่นเองนะ เดอะ เทเลกราฟสื่อของอังกฤษตีข่าวข้อตกลงของรูเบน อาโมริมกับสปอร์ติ้งลิสบอนมีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ประมาณ 15 ล้านยูโรท่ามกลางกระแสข่าวลือระหว่างเขากับ Liverpool ที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องนะโดยทางนี้ทางด้านของรูเบน อาโมริมเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสมีเงื่อนไขในค่าฉีกสัญญากับทางต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ที่จำนวน 15 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยประมาณ 585 ล้านบาทตามการรายงานของ เดอะ เทเลกราฟ สื่อของประเทศอังกฤษ อาโมริมเองเริ่มทำผลงานได้โดดเด่นตั้งแต่ที่เข้าไปกุมบังเหียนสปอร์ติ้งเมื่อปี 2020 โดยเขาพาทีมได้แชมป์ลีก1สมัย แชมป์ทาก้าดาบริก้าเทียบเท่ากับลีกคัพอังกฤษ 2 หน และก็แชมป์ซุปเปอร์ทาก้าคันดิโอเดโอริเวล่าเทียบเท่ากับทางคอมมูนิตี้ชิลด์1ครั้ง ส่วนที่ในฤดูกาลปัจจุบันกุนซือในวัย 39 ปีกำลังพาทีมนำเป็นจ่าฝูงของลีกผลงานดังกล่าวทำให้มีข่าวลือนะว่า Liverpool กาหัวอโมริมนะฮะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตตำแหน่งกุนซือคนใหม่ ซึ่งล่าสุดนั้นเดอะเทเลกราฟก็บอกว่าค่าฉีกสัญญาของเขาเนี่ยมักจะมาไม่ได้แพงมากจนเกินไป และที่จริงหากว่ารอจนถึงช่วงซัมเมอร์ 2025 แล้ว เงื่อนไขที่ว่านั้นจะลดลงมาเหลือ 10 ล้านยูโร ตีเป็นเงินไทยประมาณ 390 ล้านบาทเท่านั้น แต่หงแดงอาจจะรอให้ถึงตอนนั้นไม่ได้ เมื่อพิจารณาถึงการที่เจเกนคอฟจะลงจากตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้แล้ว หาได้ยังไงอดีตแบ็คขวาหงแดงมองว่าแกเรต เซาเกตคือตัวเลือกที่น่าสนใจการมารับช่วงต่อจากทางด้านของเจเกนคอฟซึ่งกาเรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษมองว่าแกเรต เซาเกตคืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทางด้าน Liverpool นะหงแดงเองกำลังมองหากุนซือคนใหม่เพื่อจะเข้ามาทำหน้าที่แทนเจเกนคอฟหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเจเจเชื่อว่าบิ๊กบอสสิงโตคำรามคนปัจจุบันคือตัวเลือกที่น่าสนใจถ้าเซาเกตว่างในช่วงซัมเมอร์นี้งั้นคุณก็ต้องมาดูตัวเลือกทั้งหมดของทางทีมนะ เขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติอังกฤษดังนั้นไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไมเขาจะไม่สามารถประสบความสำเร็จกับ Liverpool ได้ อะไรยังไง Liverpool เพิ่งจะอกหักโดนเตะ รอบตกนะฮะเตะตกรอบในศึก FA คัพเมื่อ2สัปดาห์ก่อนในครั้งนี้จะกลับมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันที่มีโรเบโต เดแชบี้หนึ่งในตัวเต็งกุนซือคนใหม่ของทีมหงแดง Liverpool ในคืนวันอาทิตย์นี้โดยงานนี้ Liverpool เพิ่งจะอกหักโดนเตะตกรอบในศึก FA คัพเมื่อ2สัปดาห์ก่อนจะกลับมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันที่มีทางด้านของโรเบโต เดแชบี้หนึ่งในตัวเต็งของกุนซือคนใหม่ของทีมหงแดง Liverpool ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนวันอาทิตย์นี้ซึ่งทางด้านของพอลเมอร์สันก็ได้ออกมาให้ทัศนคติของคู่นี้ไว้อย่างน่าสนใจ ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ยากสำหรับทาง Liverpool หลายคนคิดว่าพวกเขาจะกลับมาคืนฟอร์มและก็เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ แต่นี่คือไบรตันซึ่งมีแม้แต่ว่าฟอร์มจะสะดุดไปบ้าง แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะชนะได้ พวกเขาคงจะเป็นทีมที่ยากเกินจะคาดเดา ตอนนี้เรามาถึงในช่วงเวลาที่สำคัญของซีซั่นที่ทุกคนต้องเอาชนะเกมนี้จงได้ โดยเฉพาะเมื่อกำลังอยู่ในช่วงของการไล่ล่าแชมป์ นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยากลำบาก เพราะเราเองนั้นเพิ่งจะเปิดเบรกทีมชาติกันมา และนักเตะก็ต้องเดินทางไกล ซึ่งอาจจะมีผลกระทบสำหรับทาง Liverpool นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาต้องการ 3 แต้ม ซึ่งผมคิดว่าทีมของเจเกนคอฟจะต้องทุ่มอย่างสุดตัว และน่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างเฉียบฉิวในครั้งนี้นะ โดยพอลเมอร์สันทำนายผลสกอร์ว่า Liverpool มีโอกาสที่จะชนะไบรตันไป 2-1 ในครั้งนี้ ไม่ช้าก็เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ เดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีม Liverpool ออกมาแล้ว โดยระบุว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอย่างที่หวาดเกรงนะโดยทางด้านของโรเบอร์สันเจ็บข้อเท้าในเกมอุ่นเกือกนัดที่ทีมชาติสกอตแลนด์เฝ้าบ้านแพ้ไอร์แลนด์เหนือไป 1-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทีมขี้เมาเสียประตูในครึ่งแรกให้กับทางคอนเนอร์แบสรีแบ็คขวาหงแดงซึ่งยิงประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จ ต่อปัญหาดังกล่าวโรเบอร์สันซึ่งต้องออกจากสนามในช่วงครึ่งแรกเมลได้เผยได้ว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง แม้เขาน่าจะพลาดเกมในพรีเมียร์ลีกนัดต้อนรับไบรตันวันอาทิตย์นี้ก็ตามทีนอกจากท่านของร็อบโบแล้วทีมของชิคเก้นคอฟน่าจะยังคงไบรท์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับดิเอโกโชตาที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์แบบในเกมสัปดาห์นี้กันอีกด้วยสำหรับทางด้านของโรเบอร์สันในช่วงซีซั่นนี้เขาพลาดเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วมากถึง 13 นัด เนื่องจากบาดเจ็บที่ไหล่ในช่วง เดือนตุลาคมถึงมกราคม จากการลงเล่นให้กับแผ่นดินบ้านเกิดเช่นเดียวกันทั้งนี้ทางเรดแม็กชีนจะมีโอกาสนะฮะหรือว่าจะมีโปรแกรมชุกต้องเล่นลงเล่นในเกมลีก 3 นัดในเวลา 8 วัน โดยหลังจากที่ฟาดเกือกกับทางด้านของนกตังนวลแล้ว พวกเขาจะบู๊กับเชฟฟิลด์ที่แอนฟิลด์ในวันพฤหัสบดี ก่อนจะบุกไปเยือนแมนยูในวันที่ 7 เมษายน และก็ตามด้วยการเฝ้าบ้านฉากกับทางด้านของอาตาลันตาในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมนัดแรกในวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายนในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ จอห์น อัตเจนเบิร์กนะฮะเผยบรรดาสตาฟโค้ชเองก็ไม่ได้ล่วงรู้มาก่อนเลยนะว่าเจเกนคอฟตัดสินใจยุติบทบาทของตนเองฐานะผู้จัดการทีม Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้จบจนกระทั่งวันที่เจ้าตัวนั้นตัดสินใจบอกกับทางสื่อและก็แฟนบอลนั่นนะครับโดยแฟนบอลหลายคนคงคิดว่าครอปเนี่ยบอกกับทีมงานของเขาล่วงหน้าไปแล้ว อย่างไรก็ตามอาร์เทนเบิร์กผู้รักษาประตูของ Liverpool กล่าวเลยนะว่าไม่มีทางท่าทีใดๆจากทางด้านของเจเกนคอฟในเรื่องนี้มาก่อนเลย จนกว่าข่าวดังกล่าวจะกระจายไปทั่วทั้งทีมในเช้าวันศุกร์ซึ่งเป็นข่าวในวันเดียวกันนั้นที่เผยแพร่สู่ทางด้านของสาธารณะไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังจะมาการประกาศที่กำลังจะเกิดขึ้นเราทุกคนลงเรือลำเดียวกันแล้วฐานะแฟนบอลและก็สื่ออาร์เทนเบิร์กได้กล่าวตอนนี้เขาประกาศเรื่องนี้ทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมากแต่ว่าทุกคนก็ต้องทำงานของเราต่อไป และผลการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนอกสนามคุณต้องเก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยๆนะ เมื่อคุณอยู่ที่สโมสรอย่างทางด้านของ Liverpool ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกครับ